สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้บีจะทำอ่อมหมากค้อนะคะ อ่อมหมากค้อนี่บีก็ไม่รู้ว่าทำไมเรียกอ่อมหมากค้อนะคะ เพราะว่าบีก็ ไม่ค่อยจะคุ้นเคยเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นหมากค้อนะคะ ทำไมบีต้องใส่ถุงมือ เพราะว่าเราจับแล้วมือเราจะดำนะคะ อันนี้คือหมากค้อ เขาเรียกหมากค้อเขียวนะคะ พี่ชายบีที่เป็นพระอาจารย์นะคะ ส่งมาจาก อุดรนะคะ โยมของพระอาจารย์มีต้นนะคะ ก็เลยส่งมา ให้ เขาจะเอาไปบ่ายข้าวนะคะ เอาไปบ่ายข้าวเหนียวกินนะคะ บีจะมาทำอ่อมหมากค้อไว้เพื่อที่จะถนอมเราใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็ถ้าบีไม่กินบีก็จะเอาไปให้แม่นะคะ ลูกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดูว่าบีจะทำยังไงนะ อันดับแรกบีต้องปอกเปลือกก่อน แล้วก็อันนี้คือน้ำสะอาดนะคะ บีเอาน้ำมาแล้วก็บีจะใส่เกลือลงไปในน้ำนี้นะคะ เพื่อที่จะ ปอกเปลือกหมากค้อเสร็จแล้วก็เอามาใส่แช่น้ำไว้ แช่น้ำเสร็จแล้วบีก็จะเอาไปทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ บีไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ เนื่องจากขาตั้งกล้องบีเสียนะคะ บียังไม่ได้ซื้อเลย เดี๋ยวขอเวลาบี ปอกเปลือกหมากค้อ แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่แป๊บแบบเพื่อนๆขานานเลยแหละ เพราะว่า เปลือกเขาจะออกแข็งๆนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ บีปอกเปลือกได้ลูกหนึ่งแล้วนะคะ บีจะขอเอาเกลือนะคะ บีจะใส่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ เกือบช้อนโต๊ะเลยแหละ <laughs> เอาเกลือใส่นะคะ แล้วบีก็จะละลายเกลือนะคะ ละลายเกลือเพื่อที่ ให้น้ำนี้เป็นน้ำเกลือเค็มๆสักนิดนึงนะคะ ให้หมากค้อไปแช่อยู่ในน้ำเกลือนะคะ แล้วบีก็จะปอกเปลือกทั้งหมดของหมากค้อนี้ มาใส่น้ำเกลือไว้นะคะ หลังจากที่บีปอกเปลือกเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ บีแช่น้ำเกลือไว้เนาะ นี่ค่ะเปลือกเขาเป็นแบบนี้กับลูกที่ ดูไม่ดีบีก็ไม่เอาเนาะ แช่น้ำเกลือแบบนี้ เดี๋ยวบีจะไปทำอ่อมนะคะ อันนี้ไม่รู้บี ปอกแบบนี้ นี่ค่ะ ปอก <laughs> ดูสะอาดมั่งไม่สะอาด ปอกเปลือกออกแบบนี้เดี๋ยวบีจะไปทำอ่อมหมากค้อ วิธีถนอมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ พอบีได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ บีก็จะล้างนะคะ ล้างน้ำหลายๆน้ำให้สะอาดค่ะ อันนี้ล้างสะอาดแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ ล้างน้ำเกลือสะอาดแล้ว แล้วบีก็จะกดน้ำร้อนในกระติก ก็ไม่เชิงว่าร้อนมากนะคะ ประมาณอุ่นๆเนาะ พอกดเสร็จบีก็จะใส่เอาเกลือใส่ลงไปเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมเห็นมือบีดไหม จะเห็นว่ามือบีดก็เป็นสีน้ำตาลเนาะ เอาเกลือใส่ลงไป บีดคิดว่าคงไม่เค็มมากเนาะ แล้วบีดก็จะเอาเนี่ยค่ะ เอาหมากค้อที่ล้างสะอาด เอาไปแช่ไว้ในน้ำเกลืออุ่นๆนะคะ อันนี้เรียกว่าอ่อมหมากค้อ อ่อมหมากค้อในความคิดของบีด บีด คิดว่าเขาน่าจะหมายถึงการถนอมไว้เนาะ ถนอมหมากค้อเนี่ยค่ะ ถนอมไว้ ไว้กินนานๆหรืออะไรนี่สักอย่างเนาะ อันนี้บีดปอกไม่สะอาดหรือเปล่า <laughs> บีดจะแช่น้ำอุ่นแบบนี้ไว้นะคะ ประมาณ สักครึ่งชั่วโมงเนาะ บีดถึงจะมาตักออกแล้วก็บรรจุถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ค่ะหลังจากเวลาผ่านไป 40 นาทีนะคะ ก็จะเป็นหมากค้อแบบนี้นะคะ ที่บีดอ่อมไว้นะคะ อ่อมน้ำเกลือนะคะ แล้วบีดก็จะใช้ถุงพลาสติกนะคะ ตัก อ่อมหมากค้อนี่ใส่ถุงมัดไว้เป็นถุงเป็นถุงแล้วก็ เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ เวลาจะทานถึงจะเอาออกมา บ่ายกับข้าวเหนียวนะคะ <laughs> บีดยังไม่ได้มีข้าวเหนียวค่ะ บีก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้จะเค็มไปหรือเปล่า นี่บีด คิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วนะคะ บีดขออนุญาตตักใส่ถุงเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวบีดจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบีดไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งกล้องบีดเสียหายค่ะ <laughs> บีดขอตักใส่ถุงก่อนนะคะเพื่อนค่ะ แล้วก็จะเอาหนังยางรัดก่อนนะคะ บีดตักออกแล้วนะคะ บีดจะเอาน้ำใส่ไปด้วยนะคะ น้ำอ่อมหมากค้อเนี่ย บีดจะเอาใส่ไปเหมือนกับว่าดองไว้ในถุง เหมือนกับว่าอะไรอะแช่น้ำเกลือไว้ในถุงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาทำอ่อมหมากค้อให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ทักทายทักทายแค่นี้นะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ